สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ จบไปแล้วแบบไม่ธรรมดาสำหรับรอบออดิชั่นจาก 60 สาวงามให้เหลือเพียง 24 สาวงาม เพื่อร่วมชิงมงกุฎและสายสะพาย พร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท กับเวทีประกวด Miss Super Idol ที่เฟ้นหานางแบบไทยสุดเป๊ะไปประกวดบนเวที Miss Model of the World ณ มหานครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ณ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ชั้น 2 โซนแกรนด์สเตชัน โดยมีเหล่าคณะกรรมการได้แก่ติชากันติชา พรฟ้าปุณิกา ลูกหมีรัศมี อิทธิกรเจริญการ ปริมกรวรรณ เฟิร์สภัทราพร หวังกาลอรี่ นิวกิติเดชประชานุกูล เจี๊ยบ เอกมล หนุ่ยชลนา แพรวปรียาชุมสายณอยุธยาและเซเลบริตี้อีกมากมาย
ตอบโจทย์นะคะ คือหลาย ๆ คนมีความเป็น idol มีความชัดเจน มีบุคลิกที่แบบว่าเป็นตัวเองค่อนข้างมาก คืออันนั้นคือสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่ค่ะ
จะบอกว่าทุกคนเนี่ยเขาตั้งใจนะเราเล็งเห็นนะว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเขา คือทุกคนเก่งหมด แต่เราจำเป็นจะต้องแบบเฟ้นหาไอดอลที่แท้จริงมากที่สุดครับ
ในฐานะคนที่เคยประกวดมาก่อน
เออ อา
อา
เราเข้าใจถึงความตื่นเต้นมากๆเลย
ใช่
เลยเข้าใจว่าหลาย ๆ คนที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย เขาอาจจะนอนฝันมาที่มายืนในวันนี้มาพูดกับเราเนี่ยเลยรู้สึกว่าหลาย
อาๆๆ
ๆ คนเนี่ยเต็มร้อยมากค่ะ แล้วก็ passion ของตัวเองจริง
อืม อาๆ
ๆ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของดิฉันนะคะก็คือถ้าเกิดเรามองความสวยเนี่ย เรามองไม่กี่วิเราก็รู้แล้วแหละ คนนี้ taste เรา คนนี้ไม่
ๆอืม
taste เราแต่ถ้าเกิดมองหาไอดอลคนที่มีความเป็นตัวเองสูง
อืม
แล้วก็มี passion ในการ present ตัวเอง
ใช่
มีบุคลิกที่เรารู้สึกว่ามันโดดเด่นอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราตามหาค่ะ ส่วนมากเนี่ยตัวฉันเองอ่ะจะดึงดูดคนที่มั่นนะคะก่อนเลยพอคนมีความมั่นใจเราแบบวิ
เอาเลย
ชอบ
เอาเลยพูดเลย
เอาเลย
อาใช่
อยากฟังอีกค่ะ
ใช่
คือเหมือนตัวเรามากที่สุดใช่ไหม <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กับท่านอื่นนะยังไงบ้างคะเราอยากจะได้น้องๆ
คนที่เข้ารอบครั้งต่อไป ในครั้งต่อไปใช่ไหมครับก็อยากให้แบบว่าคนที่มีความสามารถจริงๆแล้วก็มี inner มากจริงๆความจริงน่ะอย่างที่เห็นนะครับว่าบางคนน่ะออกมายืนเฉยๆแต่เวลาที่เขาได้พูดได้ present เขามีเสน่ห์มากเราต้องการคนแบบนี้ครับ
ค่ะสำหรับน้องๆที่จะผ่านเข้ารอบไปในรอบ 24 คนนะคะ ทางเราก็จะมีคลาสเรียนการแสดงเพิ่มเติม เรียนบุคลิกภาพ แล้วก็มีการเรียนเดินแบบด้วยค่ะ
กันเลย ใช่
เป็นการเตรียมความพร้อมให้น้องๆ แล้วก็เป็นการปรับบุคลิกภาพให้น้องๆ มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เห็นว่าจะมีการเก็บตัวด้วยฮะยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะมีการเก็บตัวนะคะ ที่จังหวัดระยองวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 มิถุนายนค่ะ แล้วก็มีวัน prelim นะคะ วันที่ 20 มิถุนายน แล้วก็วัน final 21 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่เราจะประกาศให้น้องทราบอีกในภายหลังค่ะ
ใช่ กิจกรรมค่อนข้างเยอะ ต้องบอกเลยว่าน้องๆ 24 คนที่จะเข้าไปในรอบ final เนี่ยนะคะ กิจกรรมแน่นมาก ต้องทำใจไว้ก่อนเลย ต้องเตรียมพร้อมอย่างมากเลยนะคะ ที่จะไป fight กับ ทุกคน ใช่ใช่ค่ะ
อยากให้
ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมสุดๆเลย
เตรียม
เตรียมพร้อม
ใช่ไหมคนส่งไปนี่คือต้องพร้อมที่สุดแล้ว
ใช่
ไม่หรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอเตรียมพร้อมเนี่ยจริงๆอ่ะในการทำกิจกรรมต่างๆทุกๆอย่างเนี่ย เอาง่ายเราจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดเราถึงให้เขาเตรียมพร้อมไง
ค่ะ
ครับผมต้องดุเดือด
ต้องดูเดือด
ตาย
แน่นอน
แน่นอนใช
ใช่เพราะว่า
ใช่เพ่ราะว่าตอนนี้คือแบบว่าเราต้องการคือไอดอลน่ะต้องการคนที่แบบเก่ง
พร้อม
ใช
เพราะฉะนั้นก็ต้องพร้อม่พร้อมมากๆด้วย
ไม่ได้ขู่
ไม่ได้ขู่
ไม่
ค่ะคือ
ค่ะ
ได้ขู่ใช่ไหม
เรื่องจริงเลย เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ย
<chuckles>
ทุกคน fight ทุกคนเก่งมาก ถ้าเราคนเดียวที่ drop อะเราก็จะเห็นเลยว่าคนไหน drop
ใช่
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 ปีนี้ด้วยจริงๆเราจัดเป็นปีแรกอะนะคะ ก็ตื่นเต้นแต่คือก็เดินทางมาเรียกว่าครึ่งทางแล้วนะแม่เนาะใช่ก็คือครึ่งทางของเราแล้วเราก็
ทางใช่
ภูมิใจ น้องๆทั้ง60 คนวันนี้แล้วก็ ให้กำลังใจน้องๆที่จะเข้าสู่รอบ final ด้วยให้เตรียมพร้อมนะคะ ก็อยากฝากท่านผู้ชมแล้วก็แฟนๆน้องๆแฟนๆนางงามทุกคนเลยนะคะ รอติดตามเราด้วยแล้วก็ มีกิจกรรมเยอะมากมายนะคะ ให้คอยติดตามลองติดตามดูค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ